แหล่งข่าวทางทหารของไทยได้รายงานว่าฮุนเซนโคตรเลือดเย็น ที่บอกว่าโคตรเลือดเย็นนั้นมีสาเหตุมาจากการที่ ฮุนเซนได้ส่งคนแก่หรือที่เรียกกันว่าผู้อาวุโส อายุเกือบร้อยปีไปรบ นอกจากจะส่งคนแก่อายุเกือบร้อยไปรบแล้วยังไม่พอ ยังมีการส่งผู้หญิงหรือสตรีที่มีครรภ์ ครรภ์นั้นแก่สี่เดือนแล้ว ส่งไปรบด้วย และมีรายงานว่าสุดท้าย ทั้งผู้อาวุโสหรือคนแก่อายุเกือบร้อยปี รวมทั้งสตรีท้องแก่สี่เดือน นอนเป็นปุ๋ยในป่าชายแดน และนอกจากนี้ยังได้รายงานด้วยว่าฮุนเซนได้มีการเกณฑ์อดีตนักรบเขมรแดงร่วมรบที่แนวหน้า รวมทั้งแนวหลัง และมีรายงานด้วยว่าล่าสุดมีการพบทหารกัมพูชาที่มีอายุ แปดสิบ ปี เป็นลมเสียชีวิตจากความเหนื่อยล้าในพื้นที่แนวหน้า ตามการรายงานก็ได้บอกว่า ทหารกัมพูชาวัย แปดสิบ ปีนั้นทำหน้าที่ตำแหน่งพลบรรจุกระสุน ที่บอกว่าเสียชีวิตจากความเหนื่อยล้าระหว่างการสู้รบก็มีความเป็นไปได้ครับ หนึ่ง เหนื่อยล้าจากการบรรจุกระสุน เมื่อมีการเปิดฉากยิงปะทะกับทหารไทยอย่างหนัก และพลบรรจุกระสุนนั้นก็มีหน้าที่บรรจุกระสุนให้พลที่ทำหน้าที่ในการยิง ถ้ามีการเปิดฉากยิงแบบรัวๆครับ พลบรรจุกระสุนอาจจะเกิดความเหนื่อยล้า จึงเป็นเหตุให้เป็นลม และหลังจากเป็นลมแล้ว เป็นลมแบบไปไม่กลับ นอกจากนี้ยังมีภาพสะเทือนใจที่สุดนั่นก็คือทหารกัมพูชาได้มีการลงคลิป พาลูกชายวัยสามขวบไปยังแนวหน้าด้วย พร้อมกับขึ้นหัวข้อว่าไปสู้เพื่อชาติกับพ่อนะลูก ในคลิปนั้นก็จะมีภาพของทหารกัมพูชาผู้ที่เป็นพ่อ และลูกชายวัยสามขวบกำลังนอนหลับอยู่ที่หน้าตักของพ่อ ในขณะที่รถยนต์กำลังวิ่งไปแนวหน้า สีหน้าของพ่อนั้นดูเหมือนมีความกังวลและความเครียด สาเหตุที่ทำให้ทหารกัมพูชานายนี้พาลูกชายวัยสามขวบไปด้วย ก็ไม่มีการพูดถึงเบื้องหลังครับว่าเหตุใดจึงพาลูกชายวัยสามขวบไปด้วย ก็มีความเป็นไปได้ครับว่าเช่นหนึ่งที่บ้านอาจจะไม่มีใครดูแล หรืออาจจะมีปัญหาอื่นๆ จึงทำให้ทหารกัมพูชานายนี้นำลูกชายวัยสามขวบไปพื้นที่แนวหน้าด้วย ก่อนหน้านี้ก็มีการเปิดเผยคลิปภาพ ลูกและภรรยาของทหารกัมพูชาได้ช่วยกันบรรจุกระสุนให้กับ พ่อหรือว่าสามี ที่กำลังทำการสู้รบอยู่ก็มีการเปิดเผยคลิปภาพตามสื่อสังคมออนไลน์ครับ นอกจากนี้แหล่งข่าวทางทหารของไทยยังได้เปิดเผยภาพถ่าย ทหารกัมพูชาที่มีอายุนับตั้งแต่มากกว่า หกสิบ ปีขึ้นไปไปจนถึง เก้าสิบ ปี ถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารในพื้นที่แนวรบ ภาพนี้มีการเปิดเผยตั้งแต่ช่วงแรก ระลอกแรกที่มีการสู้รบกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า จนถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ครับ และในวันนี้ก็คงจะเป็นการนำมาทบทวนฉายย้อนหลังให้ดูอีกครั้งหนึ่งว่าเวลานี้กัมพูชาได้มีการ เกณฑ์กำลังพลไปเสริมพื้นที่การสู้รบแนวหน้า เมื่อวานนี้ก็มีการรายงานครับว่ากัมพูชาได้มีการเกณฑ์ทหารเพิ่มมากกว่า สองพัน นาย ซึ่งก็มีการคาดการณ์ว่าเอาไปเสริมกำลังพลที่ขาดไป แนวปะทะในพื้นที่เนิน สามห้าศูนย์ นั้นจัดได้ว่า หนักอย่างต่อเนื่องครับ และในขณะที่ทหารไทยมีความพยายามในการที่จะนำร่างทหารสองนายที่เสียชีวิต ในระหว่างที่ปฏิบัติภารกิจเข้าตีเนิน สามห้าศูนย์ ในช่วงสองวันที่ผ่านมา เนื่องจากการสู้รบกันอย่างหนักต่อเนื่องในพื้นที่เนิน สามห้าศูนย์ จึงทำให้ยังไม่สามารถนำทหารร่างทหารทั้งสองนายออกจากพื้นที่แนวปะทะได้ครับ นี่เป็นคลิปภาพที่ทหารกัมพูชากำลังเปิดฉากสู้รบกับทหารไทยครับ บันทึกโดยทหารกัมพูชา พื้นที่การสู้รบ บริเวณเนิน สามห้าศูนย์ มีเสียงของการเปิดฉากปะทะกันอย่างต่อเนื่องครับ ทั้งในช่วงเวลาที่มีแสงและช่วงเวลาที่มืดแล้ว ไม่ได้มีการระบุช่วงเวลาที่มีการเปิดฉากปะทะกันครับ ก็มีความเป็นไปได้ว่าเหตุการณ์อาจจะเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนเย็นหรือไม่ก็ตอนเช้ามืดของวันนี้ครับ สิบเก้า ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า ดูจากที่กำบังของทหารกัมพูชาดูเหมือนว่าจะมีที่กำบังที่ดีครับ และนี่เป็นสภาพภายในหลุมบังเกอร์ของทหารกัมพูชา ก็คงจะมีการอยากจะให้ประชาชนชาวกัมพูชาได้เห็นบรรยากาศการสู้รบครับ ทหารกัมพูชาจึงได้มีการบันทึกคลิปภาพระหว่างปฏิบัติการทำการสู้รบกับทหารไทย ในขณะที่ทหารไทยก็ระดมโจมตีเข้ามายังพื้นที่เนิน สามห้าศูนย์ การเปิดฉากปะทะกันดูเหมือนว่าจะมีลักษณะของการผลัดกันเปิดฉากครับ ในระหว่างที่ทหารไทยเปิดฉากยิงเข้าใส่ทหารกัมพูชา ทหารกัมพูชาก็จะหลบลงไปภายในหลุมบังเกอร์ และถ้าเสียงกระสุนปืนจากทหารไทยเงียบลง ก็จะเป็นจังหวะของทหารกัมพูชาครับ ก็อาจจะมีการใช้ปืนเล็กยาว หรืออาจจะเป็นปืนกล ยิงเข้าใส่ทหารไทย บางครั้งก็อาจจะเป็นการใช้ อาร์ พี จี สภาพบรรยากาศการสู้รบกันบริเวณเนิน สามห้าศูนย์ ในช่วงเวลาที่ไม่มีแสง ก็จะมีแสงจากลูกกระสุนปืนใหญ่รวมทั้งปืนคอ หรืออาจจะเป็นกระสุนปืนชนิดอื่นๆครับ แสงสว่างที่เกิดขึ้นจากลูกระเบิดหรือกระสุนปืนใหญ่เกิดขึ้นเป็นระยะระยะ และการปะทะกันในลักษณะนี้ก็คงจะส่งผลให้ มีความยากลำบากในการที่ทหารไทยจะนำร่างทหารสองนายที่เสียชีวิตระหว่างสู้รบกันที่เนิน สามห้าศูนย์ ออกจากพื้นที่ครับ แต่ว่าเวลานี้ยังคงมีความพยายามต่อไป แหล่งข่าว Army Military Force ได้รายงานโดยอ้างอิงตามการรายงานจากคุณวาสนาหนานุ่วมนักข่าวสายทหารของไทย ได้บอกว่าเวลานี้กองทัพอากาศไทยได้นำเครื่องบินรุ่น ที ห้าสิบ ที เอช สัญชาติเกาหลีใต้ ที่กองทัพอากาศไทยได้จัดซื้อมาประจำการในกองทัพ เวลานี้มีการใช้เครื่องบินรุ่นนี้ออกปฏิบัติการแล้วครับ ตามการรายงานเมื่อวานนี้ก็ได้บอกว่า เป็นการโจมตีอย่างแม่นยำเข้าสู่เป้าหมาย เป็นการโจมตีเข้าใส่ฐานที่มั่นทางทหารของกัมพูชา ซึ่งเครื่องบินรุ่น ที ห้าสิบ ที เอช นั้นได้มีการปฏิบัติภารกิจร่วมกับเครื่องบินรุ่น เอฟ สิบหก และกริปเพน ตามการรายงานนี้ได้บอกว่าการปฏิบัติภารกิจนั้นมีความแม่นเป๊ะจนกระทั่งนักบินรุ่นเก่ายังชม สำหรับเครื่องบิน ที ห้าสิบ ที เอช Golden Eagle จากบริษัทเกียร์ประเทศเกาหลีใต้นั้น ตามการรายงานก็ได้บอกว่ามันเป็นเครื่องบินสำหรับฝึกบินเครื่องบินขับไล่ ที ห้าสิบ ที เอช Golden Eagle สังกัดฝูงบินที่ สี่ศูนย์หนึ่ง กองบิน สี่ กองทัพอากาศไทย ตามการรายงานได้ระบุว่านี่เป็นครั้งแรกที่กองทัพอากาศไทยได้นำเครื่องบิน ที ห้าสิบ ที เอช Golden Eagle ออกปฏิบัติภารกิจในแนวสู้รบ ในช่วงเย็นวันนี้ครับ สิบเก้า ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า เพจข่าวทหาร Army Military Force ได้เปิดเผยคลิปภาพ จังหวะที่เครื่องบินขับไล่รุ่น เอฟ สิบหก เอ ของกองทัพอากาศไทย ได้บินเข้าไปทำการโจมตีใส่ฐานที่มั่นของทหารกัมพูชา ในพื้นที่การสู้รบแนวหน้า ซึ่งตามการรายงานก็ได้บอกว่าเป็นการโจมตีอย่างแม่นยำ สังเกตจากคลิปภาพที่ได้มีการนำเสนอนั้นจะมีเสียงทหารไทย จับตาดูอยู่ห่างๆครับ คาดว่าคงจะเป็นการใช้กล้องสอดส่องดู ก็พบฐานที่มั่นของทหารกัมพูชา จากนั้นก็คงจะมีการส่งพิกัดไปให้กองทัพอากาศครับ จากนั้นก็ได้นำเครื่องบินรุ่น เอฟ สิบหก เอ มาทำการหย่อนไข่ใส่ฐานที่มั่นของทหารกัมพูชา ไม่มีการระบุพื้นที่เป้าหมายครับว่าอยู่ตรงไหน การนำเสนอก็คงจะเป็นการเน้นให้เห็นว่าการโจมตีอย่างแม่นยำได้เกิดขึ้นต่อฐานของทหารกัมพูชา การสู้รบกันยังคงดำเนินต่อไป สวัสดีครับ